แม่ผมที่ลูกยังมีโอกาสขึ้นเยอะเหมือนเดิมไหม ผมร่วงหลังคลอดนะคะเป็นอะไรที่สามารถที่จะเจอได้เพราะว่าฮอร์โมนมันมีการเปลี่ยนแปลงเนาะแล้วมันจะร่วงเยอะมากที่ลูกอายุประมาณสัก 3-4 เดือนบางคนก็คือแม่หนูก็คือร่วงตั้งแต่คลอดเลยหรือว่าบางคนก็คือแม่6 เดือน8 เดือนก็ยังร่วงอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือผมร่วงนะคะเนาะหลังคลอดมันจะร่วงทั่วๆหนังศีรษะค่ะคุณแม่คะมันจะร่วงเฉลี่ยนะคะวันละประมาณสัก 300-400 เส้นแล้วยิ่งแบบเวลาที่แบบเราสระผมแล้วเราแบบเกาเกาเกามันก็อาจจะแบบติดเต็มมือเรามาหรือว่าแบบเวลาที่แบบเราล้างผมเราเช็ดผมหรือว่าเราไดร์เป่าผมเนี่ยค่ะตกกองเต็มเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันสามารถที่จะเจอได้แต่มันจะร่วงโดยทั่วๆหนังศีรษะเนาะแล้วผมมันก็จะทยอยทยอยขึ้นทีนี้ถามว่าเอ๊ะถ้าผมร่วงเนี่ยเราจะทำอะไรยังไงได้บ้างหนึ่งอาจจะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์นะคะเนาะที่มีส่วนประกอบอย่างเช่นแบบมะกรูดที่มีส่วนช่วยนะคะลดการหลุดร่วงของเส้นผมอะไรเงี้ยอันนี้อาจพอช่วยแล้วก็หลีกเลี่ยงการใช้แบบความร้อนหรือว่าสารเคมีกับหนังศีรษะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตัดผมให้สั้นขึ้นอาจพอช่วยเนาะแล้วก็ จะกินในส่วนของธาตุเหล็กก็ได้เพราะบางทีบางคนนะคะผมร่วงอาจจะเป็นเพราะว่าแบบธาตุเหล็กมันไม่พอมันน้อยอะไรเงี้ยก็เลยทำให้ผมร่วงได้แล้วก็อาจจะต้องกินโปรตีนเพิ่มขึ้นเพราะโปรตีนเส้นผมก็คือเป็นเคราตินก็เป็นโปรตีนอย่างหนึ่งเนาะการกินโปรตีนให้ถึงนะคะก็จะมีส่วนช่วยนะคะลดการหลุดร่วงของเส้นผมได้ด้วยทำให้ผมแข็งแรงมากขึ้นได้เนาะแล้วก็กินผลิตภัณฑ์ที่มีซิงค์ไบโอตินเป็นส่วนประกอบนะคะก็อาจจะพอช่วยประมาณนั้นเดี๋ยวจะค่อยๆทยอยขึ้นแต่ถ้าสมมติว่ามันร่วงหนักมากจนสูญเสียความมั่นใจไปเลยแม่อะไรเงี้ยอย่างหลังกังวลใจก็ไปตรวจได้นะคะคุณแม่คะแล้วก็ถ้าสมมติว่ามันร่วงปีหนึ่งมันก็ยังไม่ดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะก็แนะนำว่าแบบไปตรวจนะคะหาเบาะแสอื่นๆเพิ่มเติมก็ได้ค่ะ